ขายไหนคนมาซื้ออยู่นี่เลยหรือว่าต้องออกไปขายครับผม
ปกติที่ผ่านมานี่ก็คนมาซื้ออยู่นี่ละ คนมาซื้ออยู่นี่เลย
อืม อืม
ลก ไปพี่เข้าไปพี่
อ๋อเนี่ยอันนี้คือพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
โอ้โหแพะเป็นตัวใหญ่จังตัวเนี่ยตัวโต
หมดขายเป็นลูกขุนก็ได้ขายแค่ 4 รอบนะ
ปีหนึ่งได้สี่รอบเนาะโอ้รอบก็ไม่น้อยๆหรอกสี่รอบลูกคุณนี่ตัว
ว่าเวลาเขาเหลือ แล้วก็พื้นที่เขาก็พอมีเขาก็อยากได้
อืม
รายได้เพิ่มเนาะ
ครับผมก็คืออยากได้เงินหลายๆกระเป๋าพ่อแม่พันธุ์นะครับมาลงแล้ว นี่ครับนี่นะครับพร้อมเนาะแล้วก็เจาะฟ้า ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็วันนี้ก็ออกมาไกลหน่อยครับชัยภูมิเหมือนกันแต่อยู่คนละฝั่งครับบ้านผมติดขอนแก่นครับแต่ฝั่งเทพสถิตนี่จะติดเพชรบูรณ์ติดลพบุรีทางนี้นะครับก็ฝั่งนี้ก็ยอมรับครับว่าแถวนี้อากาศดีมากครับอากาศดีมากบรรยากาศดีมากๆครับที่นี่ก็มาส่งหนูที่นี่ก็คือจะมีแพะแกจะเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงทุกอย่างครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็คือหนูมาหลังเพื่อนครับคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูเดี๋ยวผมไปถามไปแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะครับ พี่พิงเลยนะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออย่างเนาะครับเนาะ
ซื้อพี่อองค่ะนวลละอองพิงพอ
ชื่อพี่ โอเคพี่อองนวลอองพิงเพาะครับ
จ้า
ก็คือ
ฟาร์ม
ตอนนี้ครับย่างไปฟาร์มหนูเฮาก่อน นี่ นะครับ ก็คือตอนนี้อยู่นี่อยู่ไสครับอยู่บ้านยังครับผม
อยู่นี่อยู่บ้านไม่ชัยมงคลค่ะหมู่10ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเด้อ
ครับผมตำบลโป่งนกบ่
จ้า
อ๋อครับผมก็คือทางมันทางไปเพชรบูรณ์เนาะไปทางไปไอ
เออ
ติดกับภักดีชุมพล
แมน
แม่นครับฝั่งนี้เนาะขับมาฝั่งคุณก็คือมาจาก หนองบัวระเวแม่นบ่ครับ
เออแมน
ครับมาหลายหม่องนะครับแต่ตอนนี้คือเป็นวันนี้คือบรรยากาศดีนะครับหม่องนี้
บัวละเว อืม มองนี่เขาบ่มียาฆ่าแมลงอยู่ในนี่บ่เหม็นบ่หยังเพราะว่าเลี้ยงแพะบ่ฉีดยาจิ้งหรีดหลายหลายเด้
ครับผม ครับผม
เขียดก็หลาย
ครับผมบัดนี้ก็คือตอนนี้เลี้ยงอิหยังอยู่แล้วครับผมตอนนี้มีหยังเลี้ยงเนี่ยครับ
อันนี้มีแพะ
มีแพะ
มีงัวขุนงัวนมแล้วก็ไก่บ้านแล้วก็เป็ด
งัวขุนงัวนมไก่บ้านเป็ด
เออ
ครับประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละจ้ะ
ครับผมก็คือเลี้ยงสัตว์หลายๆอย่าง
จ้ะ
โอ้โหครับตอนนี้คือเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเลยป่ะครับตอนนี้ครับ
แมนแมนจ้ะ
ครับเฮ็ดอย่างอื่นป่ะครับ
ก็มีให้มันนิดหน่อยฟังพุ่น เอาไว้ถ้าให้แพะให้งัวนี่ละ
อ๋อ อ๋อเฮ็ดไปให้ง่วยเพชรละครับลดต้นทุน
เออ แมน
อ๋อโอเคครับผมนี่พาผมไปเบิงฟาร์มไก่ฟาร์มแพะฟาร์มหยังนะครับเริ่มต้นจากไก่ก่อนครับไป
อ่ะ
ฟาร์มหนูไปที่หลังครับหนูจังคุยกันเพราะว่า
พ่อรถเกะกะว่ะ
<laughs> นี่
เอามา ฝนตกเมื่อคืนนี่เมื่อคืนมันสิจืดแน่เด้
ว่าเป็นยังครับนี่ครับ
นี่ประตูกะอัตโนมัติเด้อต้องมีรหัสถ้าบ่ใส่รหัสเปิดบ่ได้
<laughs> นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นข้างนอกเป็นเรื่องอย่างเรื่อง
ก็ใกล้บ้านนี่ละ
อ๋อไก่
เขาปล่อยกินอาหารข้างนอกปล่อยเคลียร์หญ้าตามธรรมชาติเขาสิได้บ่เครียดเขาสิประหยัดน้ำ
อ๋อ อ๋อแล้วก็กั้นนี่ไว้เนาะ
ก็กันตะไคร้ไว้น้ำกันงูกันหยังมื้อดีขึ้นดีกับงูก็มาตี
อ๋อครับผม
มันสิได้บ่เข้ามากินใกล้เฮานะอ้อมตะไคร้หมดเลยนั่น
เอออ้อมตะไคร่เบิดเนาะตะไคร่สูงเติบเนาะประมาณ 2 เมตร
เออตะไค ร้สั่งมา3 เมตร
โอ้3 เมตรความสูงนี่ก็ปลูกใหญ่มันจิกกินเองเลย
ปลูกหญ้าก็ปล่อยเขานี่เลย ตัดบ่ได้มื้อนี้ตัดตายเบิดแล้วค่ะตัดก็เลยปล่อยไว้จังซั่นล่ะ
ครับผม อ
ให้มันืเซาในห่มน่ะนะ
ม อ๋อแอบในโฮม
นี่อันฟังทางนี้ก็เป็น หมูไก่น้อย
ครับผม นี่ ครับ
ไก่น้อยที่ออกใหม่
อืมไก่นี่เป็นไก่บ้านหรือไก่ตีครับพี่
ใกล้บ้านอันนี้ก็เขาก็ให้อาหารให้นี่ละธรรมชาติให้เข้าไปผสมหัวอาหาร
อ๋ออ๋อนี่เฮ็ดง่ายๆ ครับ อืม
ให้จักหน่อย
อันนี้เลี้ยงไว้จำหน่ายป่ะครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวกะว่าสิ้นเดือนนี่สิปล่อยใส่ฝูงไง
อ๋อวันนี้การขายไหนคนมาซื้ออยู่นี่เลยหรือว่าต้องออกไปขายครับผม
ปกติที่ผ่านมานี่ก็คนมาซื้ออยู่นี่ละ
อืม
คนมาซื้ออยู่นี่เลยโล 90 บาทเขาก็บ่ได้เอาแพงเนาะแต่ว่าถ้าไปขายรวมทีละเยอะถ้าเป็น100โตสิเขาก็สิให้โลละ100เขามาจับเองนะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าเขายังมีบ่ทันถึงตอนนั้นหรอก
ครับผมก็พอได้ขายก็มีบางหันมาสอบมากก็มีคนเขามาซื้อไก่เนาะ
มาหันก็มาซื้อเรื่อยๆ
มาซื้อเรื่อยๆครับผม
คนไทยบ้านเขานี่ล่ะไทยบ้านใกล้เคียงนี่ล่ะ
อ๋อเขาอยากกิน
อันนี้ก็
ปลัวอยู่กินไก่กินไก่พวกเนี่ยเป็นไก่ที่ปลอดสารพิษนะครับเนาะ
อันนี้ก็ พ่อกับแม่ผสมพันธุ์อันนี้เดี๋ยวเขาก็แม่นี่เลย
ครับ ฝั่งนั้นก็เป็นโรงไก่เขานี่ก็ไก่ใหญ่ป่ะครับนี่
วันนี้ไก่ใหญ่ไก่ฝูงใหญ่นี่
อืมอันนี้คือเรื่องวันนี้นี่ไม่ได้เอาไว้ข้างนอกหรือปล่อยออกครับตอนนี้
ก็ เดี๋ยวมันออกไปกินเดี๋ยวมันก็เข้ามานอนเซาพักของมันน่ะนะ
อ๋อก็คือมันออกไปออกเขามาเอง
มันเข้าไปเข้ามาของมันเองนี่แหละเขาปล่อยตามธรรมชาติอยากออกก็ออกอยากเข้าก็เข้า
อ๋อ เออก็เป็นคอกมัน
เป็นคอกไว้ถามมันนอนยามคืนหลบฝนนะ
อืม ครับ
ถ้าฝนตกมันก็สิเข้ามาลีนี่นี่พวกนี้กับแม่ฟัก
อืม มีไก่จักพันครับเนี่ย
นี่ก็ใกล้บ้านเฮานี่แล้วกับ บ่รู้พันธุ์บ่มีพันธุ์ดอกพันธุ์ไทบ้านเฮานี่ล่ะว่ามันอยู่นี่มันก็
อืมไก่บ้านนะครับมีแต่ไก่บ้าน
มันก็
วันนี้มันก็เป็นมีเป็ดนะครับเป็ดเอียงครับอยู่หันน่ะ
อันนั้นเป็ดบาบารี่
ครับผมไก่ไข่มีป่ะครับเนี่ยก็มีหันน่ะ
ไก่ไข่ก็มี
นั่นน่ะสองสามสี่ตัวเนี่ยเห็นอยู่ครับตัวนี้
เอาเลี้ยงไว้ถ้ากินนั่นล่ะ5-6 ตัว ไปถ้าได้กินไข่
<laughs>
ไก่เบตงก็มีนะนี่เอามาเฮ็ดพ่อพันธุ์
เออ แม่นปะครับโอ้เลี้ยงผสมกันเต็มเลยครับ
ให้มันออกลูกให้มันออกหยังมากอะฟักไว้ในนี่แหละว่ามันบ่ต้องเอามาจากหม่องอื่นมาจากบ้านเฮานี่
ครับ
อากาศมันสิบ่ได้ผิดเนาะ
โอเคครับผม
ถ้าเอามาแต่หม่องอื่นมันอาจสิผิดอากาศบ่สบายหยังไปอันนี้มันแข็งแรงดีบ่เคยเป็นหยังบ่เคยตาย
ครับผม
ให้
นี่ครับต่อไปเราก็มาดูนะครับ
โอ้ย คนมันตกอ่ะ
ก็ไอเรื่องหลักอันนี้เป็นเลี้ยงแพะเนาะพี่เนาะ
จ้า
เลี้ยงหลักก็เป็นแพะครับที่อื่นก็เป็นแบบเลี้ยงเสริมครับวัวพวกวัวเนี่ยวัวอยู่ข้างล่างครับเนี่ยวัวนมวัวขุนอยู่ข้างล่างครับ แต่ข้างบนนี้ก็เป็นแพะครับนี่
อ้าว
อ้าว
อะไรวะ
แล้ว ท่านแก่เสือกอยู่
พระเอกของเรามาทักทายแล้วครับ
อ๋อพระเอกกำลังมาทักทาย
ไปพี่เข้าไปพี่
อ๋ออันนี้คือพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
โอ้โหแพะเป็นตัวใหญ่จังตัวเนี่ยตัวโตได้เนี่ย
กินเหนียวบ่ไหวเลยกินแล้ว
เต
กินน้ำหอมแล้วได้นี่
เต
สาวๆยังติด
ว้าโอ้โห นี่อันนี้ก็เป็นแพะนะครับ
จ้ะ
บัดนี้ขอสอบถามเรื่องแพะนะครับคือแพะนี่คือจากที่ผมไปเบิ่งหลายๆหม่องเนาะครับการเลี้ยงแพะเนี่ยคือต้องมีกฐินแต่ผมมานี่ครับเห็นต้นกฐินจากต้นในการให้อาหารให้อาหารจังไดครับก็เพื่อใส่กฐินครับผม
จ้ะ ให้อาหารเนี่ยเขาให้หญ้าเนเปียหญ้าหวานบด
ครับ
ผสมกับกากเบียร์แล้วก็อาหารข้นนิดหน่อยประหยัด
อืมครับผม
เพราะว่ามันก็กินอาหารครบถ้วนอยู่แต่แข็งแรงดีอ้วนดี
ครับ
ไปตัดกระถินมันเมื่อย
อ๋อครับอยู่นี่มีจักตัวครับเนี่ย
ประมาณ รวมทั้งหมดนี่ประมาณ40กว่าโตจ้ะแม่ก็อยู่ประมาณ30แล้วก็ลูกๆหมู่ขุนอีกก็
ครับผม
10กว่าโต
ครับผม
มีพ่อพันธุ์2โต
อ๋อ1,200ตัวทั้งหมดเกือบ30ตัวเนาะ30ตัวเนี่ยครับก็คือ ต่อเดือนเนี่ยออกลูกจักตัวครับเนี่ย
ต่อเดือนนี่ก็ แพะมันท้อง5 เดือนเนาะมันสิออกแค่ถ้าย่างไว้กับปีละ2เที่ย
ครับ ปีหนึ่งได้สองเทื่อเนาะ
แฝด
อืมครับผม
ส่วนมากก็สิ
ต่อท้องเนี่ยท้องได้จักตัวครับท้องหนึ่งออกมาเนี่ย
1.5 เฉลี่ยไป
อ่า
1.5 โต
บางตัวก็หนึ่งตัวบางตัวก็สองตัว
แมน
อ๋อบ่เกินนี่
เทียบกัน จ้ะ
อ๋อผลตัวหน่อยออกมาแล้วทุนพอออกมาก็อยู่น้ำกันบ่ครับเนี่ย
นี่ แต่ยุ่นปกติเขาสิมีของคลอดอยู่พุ่นอาทิตย์หนึ่งก็แข็งแรงแล้วก็ออกมาล้มน้ำมู
อ๋อ ครับผม
ถ้าฝนตกเขาก็บ่ปล่อยถ้าฝนบ่ตกกลางเว้นเขาก็ปล่อยเขาไปแล่นเล่น
นี่ นี่แพะครับนี่แพะบัดนี้ขอสอบถามเรื่องรายได้เกี่ยวกับแพะนะครับเบื้องคร่าวๆครับผมรายได้แพะนี่เป็นต่อเดือนต่อปีหรือต่อยังครับผม
มันสิเป็น ต่อรอบมากกว่าบ่เป็นต่อเดือนดอกต่อรอบ
ต่อรอบเฉลี่ยปีหนึ่งจักรอบครับผม
ปีหนึ่งก็ขายถ้าสมมติขายเป็นลูกขุนก็ได้ขายแค่4 รอบนะ
อืมปีหนึ่งได้สี่รอบเนาะโอ้รอบก็ไม่น้อยๆหรอกสี่รอบลูกคุณนี่ตัวซ้ำใดครับที่เริ่มขายครับผม
ตัวประมาณ30 โลเนาะ
ประมาณไหนครับอันนี้จักโลเนี่ย
มื้อนี้เพิ่ง10 กว่าโล
ที่ครับ
30 โล มันก็สิใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าหมู่นั้น
อ๋อ ซุมนี่
แบบมันสิบ่ออกพร้อมกันปึ๊บทีเดียวนะ
ใหญ่ใหญ่ซ้ำนี่บ่ครับนี่
อันนี้เป็นแม่พันธุ์
หมูนี่เป็นแม่
อ๋อ
แม่ของก็ออกนี่ออกได้อาทิตย์หนึ่ง
โตคัน
ประมาณนู้นแต่อยู่รวมมันก็จับขายได้นะ
อ๋อ
มันขายได้หมดอะทุกหมดอะก็คือ
ถ้าเขาไปขายก็ขายได้เบิดแต่ว่าน้อยมันก็สิได้หน่อยเนาะ
อ๋อ ซ้ำนี่ครับ
เออน้อยมันก็สิได้หน่อย
บัดนี้ พ่อแม่พันธุ์ที่ว่าขายโตซ้ำนี่ครับตัวจักบาทครับ
แม่พันธุ์สิขายหมูทั้งนี้หมูลูกคุณนี่สิขายโลละ135ตัวหนึ่งกับถั่วเฉลี่ยอ้าวลงแล้วพวก
เออ
ตัวหนึ่งกับถั่วเฉลี่ยประมาณ3,000
อ๋อครับผม
3,000แต่ว่าสิใหญ่กว่านี้เนาะใหญ่กว่าหมูนั่นอีก
อืมครับผม
ตัวเฉลี่ยประมาณตัวละ3,000ที่เขาขายน่ะ
ครับผม ครับผม ครับหลังจากที่เบิ่งสัตว์ที่เลี้ยงมาหลายๆอย่างเนาะบัดนี้คิดจังไดจึงเริ่มต้นจากเลี้ยงหนูครับพี่
เริ่มต้นอยากเลี้ยงหนูนี่ คือว่าเวลาเขาเหลือ แล้วก็พื้นที่เขาก็พอมีเขาก็อยากได้
อืม
รายได้เพิ่มเนาะ
ครับผมก็คืออยากได้เงินหลายๆกระเป๋า
เออก็อยากมีหมองหันมองนี้ที่มาของเงินเนาะ
ครับผม
ก็คิดว่าอันนี้ มันอาจจะเพิ่มให้เขาได้ส่วนหนึ่งค่ะเด้ก็เลยลองเบิ่ง
ครับ ครับผมจังใดเฮาก็ได้เลี้ยงสัตว์แล้ว
เออจังไหนมันก็มาทางเดียวกันอยู่แล้วนะ
อ๋อครับผมก็เลยเออจังไดก็อยู่บ้านก็ว่างอยู่แล้ว
เออวางอยู่แล้ว
แพะก็ซ้ำสิปล่อยก็เที่ยงบ่ายๆ
เออ
หาหนูก็ให้มื้อละเทื่อไก่ก็มื้อละเทื่อสองเทื่อก็เลยเลี้ยงครบไปครบเต็มเวลาไป
เวลาก็เหลือเออ แม่น
อ๋อครับผมก็มื้อนี้ก็โอ้โหครับสุดยอด ไอ้พี่ผู้ชายบ่แกบ่เว้าเลย <laughs> ครับผมนี่มาดูบ่อครับอันนี้บ่อแถวๆนี้ครับเทพสถิตเนาะครับบ่อนี่ราคาเท่าไหร่ครับบ่อนี่ต้นทุนบ่อนี่ครับ
<laughs> 110 บาท
110 บาทต่อสั้น
แม่น
ความสูง
วงหนึ่ง110 บาท
40ความกว้าง80เนาะ
40 อืม
นะครับ140 บาทนะครับก็
110 บาท
110 บาทนะครับก็คือโอเคครับผมก็คือในราคาที่เกณฑ์ปกตินี่ก็หนูมาลงแล้วนี่ พ่อแม่พันธุ์นะครับมาลงแล้ว นี่ครับนี่นะครับพร้อมเนาะแล้วก็เจาะฟ้านี่ก็ฟ้าอันนี้ก็คือ6มิลเนาะ
จ้ะ
6มิลจะดีที่สุดนะครับ6มิลผมว่ามันดีมากมันไม่หนักเกินไปแล้วไม่เบาเกินไปมันพอดีนะครับเนาะ
6 มิลที่คำพอดีย่านมันบางโพดย่านมันแตกง่ายสิเด้
ครับ อันนี้ก็ใส่ระบบน้ำเรียบร้อยนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ต่อระบบน้ำเรียบร้อยครับแต่ระบบน้ำก็คือมีนิดนึงนะครับก็คือใส่ลวดเส้นหน่อยเกินไปนะครับใส่ลวดเส้นหน่อยเกินไปแล้วก็เจาะหูต่ำเกินไป นะครับมันต้องเจาะสูงประมาณนี้ครับสูงกว่าที่ระบายน้ำครับประมาณสัก5-10 เซนนะครับ หนูมานอนมันจังบ่มีปัญหาเรื่องการ ระบบน้ำครับนี่เบิ่งครับนี่ครับนี่ ครับเขามานอนแล้วเขามานั่งแล้วครับเขาไปจะยึดมานั่งแล้วนี่มานั่งตรงนี้ครับนี่ เขาจะมานั่งตรงนี้เนาะต้องสูงกว่านี้น้อยนึงครับผม โอเคนะครับนี่ถังน้ำนี่ก็พอดีครับความสูงใช้ได้ครับประมาณ80 เซนนะครับ
จ้ะ
แล้วก็คุมทั้ง2บ่อครับโอเคเลยครับผม โอเคถ้ามีคนสนใจครับอยากจะมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงแพะครับอันนี้ผมขอบอกว่าที่นี่เลี้ยงแพะสุดยอดมากครับไม่ต้องใช้กระถินแล้วก็ ใส่อาหารที่ลดต้นทุนหลายๆอย่างนะครับแล้วก็การเลี้ยงถือว่าสุดยอดมากครับถ้ามีคนสนใจครับอยากมาเบิ่งแพะมาเบิ่งหนูเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ทุกอย่างครับสามารถขอเบิ่งได้บ่ครับ
ก็เข้ามาเบิ่งได้จ้า
ครับอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่บ้านใหม่ชัยมงคล
บ้านใหม่ชัยมงคลอยู่นอกบ้านเนาะอยู่ในสวนมัน
อยู่นอกบ้านอยู่หม่องคลองกระโดด
มองคลองกระโดดนะครับ
เพิ่นสิเอิ้นว่าคลองกระโดดหม่องเนี่ย
บ้าน ครับผมบ้านใหม่ชัยมงคลนะครับอยู่มองคลองกระโดดอยู่นอกบ้านนะครับเด้อตำบลครับ
ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจ้า
ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่080ครับ
จ้า 0802881467จ้า
เบาๆครับ080 288อีกยังอีกมัน
0802881467
1467นะครับใครที่อยู่แถวๆอำเภอเทพสถิตนะครับหรือพื้นที่ใกล้เคียงเนาะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้หรือเขาไปมาเที่ยวเขาพังเฮยนี่เนาะ
จ้า เขาบังเหยทุ่งบัวสวรรค์
แม่นบ่ วัด ทุ่งบัวสวรรค์วัดเขาพังเฮยนี่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเนาะ
จ้า
ครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิพระเทศกับพี่ยังเนาะครับ
พี่อองจ้า
พี่อองขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ นี่คนนี้มายอมเมาเลยครับอันนี้คือเทพครับเลี้ยงแพะครับดีครับมายอมเมาแล้วอยากอาย
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง